เอามาขึ้นเรือ ที่ท่าเรือ
Tonight we shall cruise along the Chao Phraya River for you to
ไอคอนสยามครับผม นี่ครับโอ้ลูกค้าเยอะมาก เลย
enjoy our rock and beverage.
อ่าโอเค โบกมือกันหน่อยครับ
Enjoy the show and live music from Smile Riverland.
โอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาขึ้นเรือกัน
You will be served by our charming Smile gentle and friendly staff.
ว่า บนเรือจะมี อาหารอะไรบ้าง เมนูอะไรบ้าง
This shall be wonderful tonight.
เฮ้ยวันนี้ผมต้องกินให้เยอะแน่นอน ดูข้างในเขามีข้างล่างเนี่ยมีรายอาหาร เราก็เตรียมบัตรมาฮะแล้วเราเขาก็จะตรวจบัตรเราแล้วก็ขึ้นเรือกันโอเค ตรวจบัตรครับ นี่คือภายในของเรือนะโอ้โหเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งข้างบนกันมีทั้งหมดสองชั้นนะครับมีชั้นหนึ่งกับชั้นสอง